อนาคตแล้วกัน
อนาคต
อ่า
อนาคตของเราสองคน
君の虜になってしまえば。
ขอแค่เราอยู่ด้วยกันทุกวันและนี่คือช่อง PECHON
เราเข้าสู่ช่อง PECHON ครับผม
สวัสดีครับ
และนี่คือบอสที่ทุกคนอยากเห็นหน้ามันเนิ่นนานแสนนานที่อยู่ในคลิปผม
ใครวะ
กู
โอเคครับ
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Q&A แนะนำตัวกัน
กับผมนาย อนุมาตศรีบุญมา ชื่อเล่นชื่อบอสมาจากกรุงรัตนโกสินทร์
ไกลซะด้วย
เมื่อ
พอดี เจ้าของช่อง PECHON ที่หน้าตาอันหล่อเหลาเขาได้ส่งผมมาให้มาสัมภาษณ์คุณนะครับผม
เยี่ยมเยี่ยม
คำถามนี้ผมคัดสรรมาอย่างดีโดย ChatGPT
นะฮะ
ที่เพิ่ง search เมื่อ5 นาทีที่แล้ว จริงเมื่อกี้นั่งคุยกับมึงอ่ะกูก็เพิ่ง search เมื่อกี้เลย
เยี่ยมเยี่ยม ไป
เราเริ่มจากคำถามเบาๆนะครับผมก็ต้องเกริ่นก่อนว่าคุณกับผมเนี่ยเอ้ยคุณกับเจ้าของช่องเนี่ยไม่ได้เจอกันตั้ง 4-5 ปีถูกไหมครับ แล้วในช่วงหลายปีที่แบบว่าไม่ได้เจอกันเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนไปในชีวิตบ้างครับผม
อือฮึ ตังค์ในกระเป๋า
เยอะไหม
ก็เอาไปโรงเรียนวันละ100ตอนนี้50 บาท
ว่า คำถามต่อไปนะครับผมก็คือถ้าสรุปชีวิตของคุณที่ผ่านมาเป็นหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยจะตั้งชื่อว่าอะไรครับ
เอ่อบอส อืม บอสไง คุณนั้นต้องการให้ผมสาหร่ายสาระ
มาชิตะดีกว่า
มาชิตะ
รู้กัน
เนี่ย
คำถามต่อไปนะครับผมก็มีเรื่องไหนไหมที่แบบตอนนั้นคุณเครียดมากแต่ว่าพอมาคิดตอนนี้คุณรู้สึกแบบตลกกับมัน
กูทำไปทำไมวะ
เรื่องอะไรวะ
เรื่องเหี้ยสักอย่างอะ เยอะมากอะแบบ กูย้อนกลับอีกทีว่าเอ๊ะกูทำไปทำไม
นี่คำถามที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าเพื่อนเก่าคุณมาเจอคุณตอนนี้เนี่ยคุณในตอนนี้เนี่ยคุณคิดว่าเขาจะทักคุณว่าอะไร
Yo what's up bro
คุณตอบผิดเพราะถ้าเพื่อนเก่าคุณมาอย่างผมเนี่ยผมจะทักคุณว่า
อ่า
แล้วคุณจะตอบกลับเขาว่ายังไงครับ
มึงเคยเล่นเกมนั่นไหมอะ
อะไรอ่ะ
แบบก๊าซสะท้อนอ่ะ
อ๋อ <laughs> สะท้อนกลับ
เออ
<coughs> แล้วแบบชอบกินกล้วยเหมือนกัน
อ่า
อร่อยอร่อยในเซเว่นใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าจริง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 อ่าเฮ้ย
สิ่งที่คุณภูมิใจที่สุดในชีวิตในหลายปีที่ผ่านมาคืออะไรครับตอบไปเลยคือการมีเพื่อนอย่างที่แบบชื่อว่าไอ้เพชรอยู่ข้างคุณมาตลอด
อ่า อ่าอ่าอ่ากูเหรอ สิ่งที่ภูมิใจไอ้กูมันหน้าเลยเนี่ยกูมันหน้าเลยแบบ
ยี่
เออคำตอบต่อไป
ตัวคุณในตอนนี้นะผมก็ให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
อันนี้จริงจังนะ
มา
บอกว่าการเรียนก็ไม่เชิงอนาคตแล้วกัน
อนาคต
อ่า
อนาคตของเราสองคน
君の虜になってしまえば。
ตัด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 
นี่กำลังจะขึ้นปีใหม่ละ ขอเป้าหมายเล็กๆที่คุณอยากทำให้สำเร็จในปีหน้าครับ
ปั่นงานให้เสร็จ แล้วไปส่งมึงให้กูจบเทอมนี้ก่อน
อ๋อจบอ๋อเออถ้ามันไม่ผิดพลาดคือจบแน่นอนใช่ไหม ตอนนี้มีอะไรผิดพลาดไหม
นั่นคือการที่มึงจับกูมานั่งอยู่ตรงนี้
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีขอหนึ่งสิ่งที่คุณอยากเปลี่ยนในปีหน้าครับตอบเพื่อนกูต่อย คิดนานเลยดอก คิดนานเลยนะ
อืม ผ้าปูที่นอนใหม่
อ่า
คือตอนนี้คือใช้ลายหมีภู อยากเปลี่ยนแบบคิตตี้อะไรเงี้ย
อยากขอบคุณตัวเองเรื่องอะไรครับสำหรับเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมา
มีเรื่องอะไรขอบคุณไหม เดินเตะขอบโต๊ะแล้วเจ็บเรา ร้องไห้ก็ว่าขอบคุณที่ทนมาได้ อืม เฮ้ยแต่มันจริงๆนะแม่งตอนกินข้าวเงี้ยแม่งโต๊ะกินข้าวใช่ไหมโดนลุกขึ้นไอ้นิ้วก้อยข้างเนี้ย
อ่า
แม่งไปเกี่ยวกับ
ขอบโต๊ะขอบเตียง
เออ เนี่ยทนได้ก็สุดๆแล้ว
จริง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 
ได้อะไรเดี๋ยวคำถามเมื่อกี้
กูก็ไม่รู้แต่กูรู้อย่างนึงคือกูได้คลิปลง
ไป
ในอีก1 ปีข้างหน้า
อือฮึ
ถ้าเรามานั่งคุยกันอีกอยากเล่าเรื่องอะไร
อยากเล่าเรื่องอะไร
ต่อไปว่าเพื่อนคนนี้มันดีขนาดไหน
กูจะเป็นราชาโจรสลัด ไม่ดิกูจะเป็นโฮคางิ
อืมหลายเรื่องเนาะ
ประกายแสงสีส้มเหมือนคนฮะ
อืม
กูเนี่ยแหละ
อืม โอเคคำถามสุดท้ายละ คุณก็มีเพื่อนค่อนข้างเยอะรวมๆก็6ชีวิตด้วยกันแบบคุณอยากอวยพรเพื่อน6คนนี้ในปีหน้าว่าอย่างไงครับเริ่มจากคนแรกเลยสุดหล่อไอ้เพชร
อืม มึงคาดหวังอะไรไหม คาดหวังหรือไม่คาดหวัง
อ่ะ ไม่ขาดไม่ขาด
ไม่คาดหวัง
อืม
เอ่อ อืม
คิดนานเนาะ
ไม่ได้คาดหวังเฮีย
นี่ขนาดกูไม่คาดหวังกูยังผิดหวังไอ้
อื มไอ้ก็ สู้ๆ
อ่า
ก็แบบเป็นกำลังใจให้เลยสำหรับการทำช่อง แล้วก็หลายๆอย่าง
อืม
แบบจะได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ เลี้ยงกูด้วย
ไม่ต้องห่วงกูคิดแผนไว้แล้วเดี๋ยวช่องนี้กูดังใช่ไหม
อืม
กูจะล่ามึงมาหาอยู่กับกู
เฮ้ยคือแบบกูคือนอนอยู่ในห้องอย่างเดียวเลย
กวาดขยะให้กู
แม่งกูนอนขอตังค์แม่ต่อดีกว่า
ไอวี
ไอวีเหรอ
คนนี้เราปีนี้เราไม่ได้เจอมัน
คุณฟังอยู่ไหมครับ
กูว่าฟังอยู่ 100% หัวเราะขำอยู่ด้วย
ถ้าคุณฟังอยู่นะ
เมื่อกี้เป็นแค่มุกเผื่อวีดูอยู่มันเป็นแค่มุก
อ่าใช่ใช่
เราบอกแล้วเพื่อนเพื่อนจอบทักทายกันอย่างนี้
อ่าไม่ก็แบบ
ชอบกินกล้วย
อ่า
คุณจะอวยพรเขาว่ายังไง
ขอให้ประสบความสำเร็จกับเส้นทางที่มึงเลือกแล้วกัน
ซ้ายหรือขวา
ไปดูพี่เอกไหมทางตรงคือทางที่ดีที่สุด
สุดยอดดีมากไอ้กลม
กลมมากูพร้อมแก้เสมอเป๊ะอะมา แค่นั้น
โอเคไอ้อาร์ต
เดี๋ยว อย่าลืมเรื่องเมื่อคืนของเราสองคนในความฝัน
นะกู ชอบช็อตที่พวกมึงเกณฑ์
ไม่ ไม่ก็ อาร์ตมัน ไม่จำเป็นต้อง อวยพรอะไรเยอะมันเก่งกว่าแล้วไอ้อาร์ตอะ แบบทำได้กับทุกอย่างแล้วมันอะมันอยู่ที่ว่ามันเลือกเส้นทางยังไง
ไหน
ไอ้เหี้ย ขอให้มึงเคลียร์เมียมึงให้ได้แล้วกัน
สุดท้ายแล้วคิดว่าใครเป็นกิ๊ก นะ
นายอนันต์ปุริยะก็ ไม่มีอะไรมาก ไหนว่านัดกูบ่ายตอนบ่าย นี่6 โมงแล้ว ถ้าเรามาเลือกก็พอเลือกไปแล้วก็ทำให้มันดีแล้วกัน ก็เป็นกำลังใจให้ประมาณนี้
ก็คลิปนี้จบแล้วนะครับผมก็เป็นการสัมภาษณ์ที่ ค่อนข้างมาชิตะพอสมควร
ชิตะกูชอบกิน
สาลาย สาลาย
ไอ้นั่นมากกว่าโกแกว
โอเคไม่ใช่ถั่ว
อะไรวะไอ้ที่มันไอ้นั่นอะ เอ้ย อะไรวะที่มันใส่หมวกสีแดง
ไม่ ทำไม
แม่กูแบบ อะไรนี่ นึกภาพ
สุดท้ายสมมุติถ้าเพื่อนกลุ่มพวกกูดูอยู่หนึ่งคำให้พวกมัน กูรู้ในหัวมึงคำเดียวกับกู พร้อม
ไม่
เอาลองดูไหมพร้อมไหม
ไม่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  I love you.
โอเคจบละ
ขอแค่เราอยู่ด้วยกันทุกวันและนี่คือช่อง PECHON